อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ บิสมิลลาห์ค่ะ หัวข้อที่พูดวันนี้มุกรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างมากนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมอาจารย์ทุกท่านอาจารย์บรรจงอาจารย์สุไลมานและอาจารย์นะคะและครูทุกท่านเพื่อนทุกท่านนะคะ สิ่งที่ให้ ทุกคน พูดไปเกือบหมดแล้ว แต่สิ่งที่มุกอยากพูดคือ สิ่งที่อัลลอฮ์ให้ สำหรับมุอัลลัฟอย่างมุกนะคะ นั่นคือ อิสลามนะคะ อิสลามที่มุกเข้าใจจากที่อัลลอฮ์ให้ 1ประกอบด้วยคัมภีร์อัลกุรอาน และสุนนะของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เท่ากับชาริอะห์ชาริอะห์ที่มุกรับรู้ก็คือเป็นบทบัญญัติเป็นบทนำของอัลลอฮ์ที่ทรงประทานให้กับเราให้กับทุกคน ผู้ที่เป็น muslim ผู้ที่จะมีแนวทางในการดำเนินชีวิต นั่นก็คือโครงสร้างกับที่มุกเรียนมาจากที่สันติชนว่าเรามีโครงสร้างหลักๆอยู่3ประการถูกต้องนะคะ หลักศรัทธา หลักปฏิบัติ หลักคุณธรรมและจริยธรรม อีหม่าน อิบาดะห์ อิห์ซาน ทุกคนทราบหมดแล้ว มุกคงจะยังไม่เน้นย้ำอะไรพวกนี้ แต่สิ่งที่มุกอยากจะนำกลับมาพูดในวันนี้ก็คือเสาหลัก5ประการ ของการผู้เป็น muslim 1 การกล่าวชะฮาดะห์ คำปฏิญาณตน 2 การละหมาด5เวลา ซึ่งเพื่อนได้พูดไปแล้ว การถือศีลอด ซึ่งทุกคนได้มีตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของการตักวา เป็นการขัดเกลาจิตใจให้ลดละฮาลาฮารอมต่างๆ การจ่ายสกาดเป็นสัญลักษณ์ของการชำระให้จิตใจบริสุทธิ์นะคะ เมื่อท่านทุกท่านเนี่ยได้มี หลักศรัทธาทั้งหมดแล้ว หลักศรัทธาข้อสุดท้าย การปฏิบัติที่ฮัจญ์อันนี้ต้องขออนุญาตยกมาพูดใน ความที่เพิ่งได้ไปฮัจญ์มา อยากนำหาให้เพื่อนๆได้รับรู้ถึงหลักข้อที่5ว่าสำคัญอย่างไรนะคะ กาบะค่ะ สิ่งที่มุกนำกลับมาได้นะคะ คือความตักวา ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เมื่อเราอยู่ณที่นั้น การประกอบพิธีฮัจญ์เป็นหลักสำคัญข้อที่5ที่ muslim ทุกคนต้องทำสิ่งนี้นะคะ เป็นตัวอย่างมุกอยากให้ทุกคนได้เห็นความยิ่งใหญ่ของกาบะที่นั่น อยากให้เห็นจริงๆนะคะ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า การตายของคนที่ไม่ได้ไปฮัจญ์ ทั้งที่มีเงินมีความสามารถที่จะยังไปไบตุลเลาะห์สำหรับน้องใหม่นะคะ ไบตุลเลาะห์ก็หมายถึงกาบะ นะคะ กาบะคือบ้าน ของ อัลเลาะห์ที่ทุกคนจะได้รับเชิญไป ขอให้ตั้งเนียดไว้ ขอให้ตั้งเจตนาไว้ ณ วันหนึ่งเราจะสามารถไปได้ ขอดุอาอย่างที่เพื่อนๆบอกไว้ ให้ฝึกขอดุอานะคะ ถ้าคนที่ไม่ได้ไป ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ว่าจะเหมือนกับพวกชาวยิวหรือคริสเตียน เขานับถือกอดเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้นับถือ และเขาไม่ได้เรียนรู้อย่างที่เรามีเป็น muslim อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำกล่าวของบุคอรีที่บันทึกไว้ เพราะฉะนั้นมุกเลยอยากให้เห็นความเพิ่มเติมของหะดีษนี้ว่าองค์ประกอบของการทำฮัจญ์ มี3หมวดใหญ่ๆนะคะ มุกไม่อธิบายเหมือนที่อาจารย์สอนว่าขั้นตอนเป็นยังไง แต่สิ่งสำคัญของฮัจญ์คือ 1 รูกลฮัจญ์ สิ่งที่ขาดไม่ได้ สิ่งที่ชดเชยด้วยการเชื่อสัตว์หรือการเสียดำไม่ได้ 2 วาญิบฮัจญ์ ข้อบังคับ ที่ถ้าขาดยังถือว่าฮัจญ์สมบูรณ์สามารถเสียดำได้ 3 ซูนะฮัจญ์ซูนะฮัจญ์สิ่งที่แนะนำให้ทำได้ อันนี้คือเหมือนกับฮะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสามารถให้เรา ทำได้ รุกลฮัจญ์นะคะ ชดเชยด้วยดำไม่ได้คือ 1 การเอียรอม การตั้งเนียดเจตนาในการไปทำฮัจญ์ 2 การวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ 3 ตะวัฟ 4 ยารอ อันอิฟารอ เวียนรอบกาบะห์ 7 รอบและสะแอ เดินระหว่างซอฟาและมัรวะค่ะ 7 รอบ อันนี้ไม่สามารถเสียดำได้ ไม่สามารถชดเชยได้ เราต้องทำด้วยตัวเราเองนะคะ วาญิบฮัจญ์ข้อบังคับ ต้องทำ แต่ถ้าเราทำไม่ได้เราสามารถเสียดำได้ก็จะมีเอียรอมของที่มิกอด ค้างคืนที่มุตดาลิฟะห์ ค้างคืนที่ทุ่งมีนา ขว้างเสาหิน โกนผมหรือเล็มผม อันนี้มุกคิดว่าน่าจะเป็นรุกลฮัจญ์นะคะ แล้วก็การละหมาด2 รอกะอัตหลังการที่เราตะวาฟรอบ แล้วก็สุนนะตที่สามารถแนะนำให้ทำได้ โดยที่เป็นสิ่งที่ท่านนบีแนะนำว่าเมื่อเราไปฮัจญ์ เราจะสามารถครองเอรอม เราจะสามารถกล่าวตักเบียรกล่าวดูอาได้ตลอด ทำตะวาฟได้นั้น เพราะนั้นท่านนบีกล่าวว่าที่ทุ่งอาราฟะห์เนี่ยค่ะ มีความสำคัญคือท่านนบีเนี่ยได้ไปทำฮัจญ์เป็นครั้งสุดท้าย ท่านกล่าวคุตบะห์ครั้งสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นชาวอาหรับไม่ได้เหนือไปกว่าคนที่ไม่ใช่ชาวอาหรับ ไม่ว่าคนจะผิวขาวหรือผิวดำไม่ได้เหนือไปกว่ากัน มีแต่ผู้ที่ยำเกรงเท่านั้นที่เหนือกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ให้คือคัมภีร์อัลกุรอานเป็นทางนำให้พวกเราไว้ หลังจากที่ท่านอ่านคุตบะห์เสร็จ ท่านได้รับอายะที่ว่าวันนี้ฉันได้ทำให้ศาสนาของเจ้าสมบูรณ์แก่สู่เจ้าแล้ว และได้ให้ความโปรดปรานของฉันครบถ้วนแก่สู่เจ้า และฉันได้พึงใจเลือกอิสลามเป็นศาสนาสำหรับสู่เจ้า สุเราะห์อันมาอิดะฮะ อันนี้คัดลอกจากอาจารย์บรรจงนะคะ ชาริอะห์ทั้งหมดสิ่งที่เป็นภาคปฏิบัติในอิสลามได้สมบูรณ์แล้ว นี่คือสิ่งสำคัญของฮัจญ์ที่ต่างจากอุมเราะห์ คือเมื่อใดที่คุณอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์ คุณบูกุฟ คุณขออภัยโทษต่างๆ ทุกอย่าง ขอให้ญาติพี่น้อง ขอให้พ่อแม่ ขอให้อภัยโทษทั้งหมดได้ ที่ทุ่งอาราฟะห์ เพราะฉะนั้นต้องขอบอกว่าการที่ไป วูกุฟที่อาราฟะห์เนี่ยมันคือแกนหนักหัวใจของฮัจญ์ถึงได้มีคำกล่าวว่าฮัจญ์คืออาราฟะห์ ฮัจญ์ is อาราฟะห์นะคะ อยากแนะนำเพื่อนๆคือว่า มันเป็นการยากที่ในชีวิตของเรา สำหรับคนที่ยังทำงาน คนที่มีภาระ คนที่มีเงินยังไม่ถึงหรือต่างๆนะขอให้ตั้งเนียดเจตนาไว้ เพราะถือว่าการที่เราที่เนียดไว้ ก็เหมือนเราได้ยืนยันกับอัลเลาะห์ว่าเรามีเจตนาที่จะไป การ ไปฮัจญ์เนี่ยมุกไปเนี่ยประมาณ37วัน คือการไปฮัจญ์เนี่ย ตอนที่มุกเรียนที่สันติชนเนี่ยเหมือนเรียนภาคทฤษฎีแต่การไปฮัจญ์เนี่ย มันเหมือนเราได้ทำภาคปฏิบัติ เราจะใช้ทุกอย่างที่มีที่เราได้เรียนไปใช้ที่ฮัจญ์หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะอิบาดะห์ความอดทน ความตั้งจิตเจตนาทั้งหมด สุดท้ายนี้นะคะ มุกขอดูอาต่อเอกองค์อัลลอฮ์ให้ทรงประทานความเข้าใจและทางนำที่ถูกต้องในการปฏิบัติศาสนกิจ และขอให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ไปทำฮัจญ์ เพื่อศรัทธาที่สมบูรณ์นะคะ ทั้งในโลกนี้และรับผลในโลกหน้าด้วยเถิดอามีนสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
โอเค ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับพี่มุกนันทพัฒน์